สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยตัว JavaScript นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจในส่วนของตัวที่เราเรียกว่าเป็น Statement นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Syntax เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการแนะนำการเขียนโปรแกรมกันดูนะครับ ผมเปิดไฟล์ที่เป็น HTML5 นะครับ เปิดแท็ก HTML5 นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในส่วนของตัว JavaScript ที่เป็น Statement แล้วก็ JavaScript ที่เป็น Syntax นะครับ เขามีรูปแบบการเขียนโปรแกรมกันยังไงนะครับ หรือวิธีการเรียกใช้งานเขามีขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับ ผมเปิดสคริปต์นะครับ ในส่วนนี้เราจะมาเริ่มต้นเขียนในส่วนของตัว Statement ก่อน Statement ก็คือเป็นลำดับขั้นตอนการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ โดยจะมีขั้นตอนการทำงานก็คือจะเป็น Statement ที่ 1 Statement 2 3 4 เรียงลำดับกันไปนะครับ การระบุขั้นตอนการทำงานหรือว่าการจบ Statement จะจบด้วยเครื่องหมายตัว semicolon นะครับ ผมกำหนดลักษณะตัวแปรก่อนเป็น var ตามด้วยตัวแปร a นะครับ b c นะครับ ผมกำหนดตัวแปรด้วยกัน 3 ตัว ถ้าผมต้องการจบ statement ก็จบด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ผมใส่คอมเมนต์ว่าเป็น statement แล้วกัน statement ที่ 1 นะครับ ถัดมาผมมากำหนดในส่วนของค่านะครับกำหนดค่าเข้าไปในตัวแปรนะครับ เราเรียกว่าเป็นการ assign value ผมบอกว่าให้ a มีค่าเท่ากับ 5 แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น statement ที่ 2 นะครับ ถัดมาผมบอกว่า b มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ จบด้วยเครื่องหมาย semicolon บอกว่าเป็น statement ที่ 3 ถัดมาเราสั่งให้เขาทำงานนะครับ ก็คือเอาตัวแปรมาทำการประมวลผล หรือเขาเรียกว่าเป็นตัว operator นะครับ ก็คือดำเนินการ ผมบอกว่าเป็น c ให้ตัวแปร c มีค่าเท่ากับ a บวก b นะครับ a บวก b ถือว่าเป็น statement ที่ 4 นะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะการกำหนด statement นะครับ การกำหนด Statement ก็คือมีด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ มีด้วยกัน4 Statement นะครับ Statement ที่ 1 เรากำหนดค่าตัวแปรนะครับกำหนดตัวแปรว่ามีตัวแปร A ตัวแปร B ตัวแปร C เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นในส่วนของการกำหนด ตัว Statement นะครับ ในการกำหนด syntax เรากำหนดตัว value ขึ้นมาคือ value A value B value C ถัดมา ในส่วน statement ที่ 2 เราเรียกว่าการกำหนดตัว assign นะครับ ผมกำหนด assign ให้ตัวแปร a มีค่าเท่ากับ 5 b มีค่าเท่ากับ 10 เราเรียกว่าเป็น assign value นะครับ ส่วนที่ 3 ใน statement ที่ 4 นะครับ เราเรียกว่าการ compute value compute value ก็คือเป็นการประมวลผล นะครับ compute computing นะครับ ก็คือให้ a บวก b มีค่าเท่ากับ c ถัดมาเราจะมาลองสั่งให้เขา ทำงานนะครับ ให้เขาแสดงหรือว่าประมวลผล ผมก็สั่งให้เขาโชว์ข้อความโดยการพิมพ์ว่า document นะครับ document มีค่าเท่ากับ document เป็น get element by id นะครับ เราต้องการให้ไปแสดงผลที่ส่วนไหน ผมบอกว่าให้ไปที่ itp เป็นแบบ inner html นะครับ เราต้องการให้แสดงข้อความอะไร ผมบอกว่าแสดงผลลัพธ์ a บวก b ตัวนี้เป็นแค่ ข้อความแสดงนะครับ a บวก b มีผลลัพธ์เท่ากับอะไร ผมบอกว่ามีผลลัพธ์เท่ากับบวก เราต้องการเอาอะไรมาแสดง c นะครับ ปิดด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ตัวนี้คือเราเขียนเพื่อที่จะ ดึงข้อมูลในตัวแปร c เพื่อมาทำการแสดงนะครับ ถัดมาเราจะมาทำการเรียกใช้ในส่วนของตัวแปร ผมกำหนดเป็น p id มีค่าเท่ากับตัวแปรที่เราส่งมาคือเป็น itp นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตัวนี้คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ตัวนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ A เป็นแค่ตัวแสดงข้อความนะครับ A B เป็นแค่ตัวแสดงข้อความเครื่องหมายเท่ากับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ระหว่าง A กับ B บวกกันก็คืออยู่ใน C จะมาแสดงก็คือตัว 15 ก็คือ5บวก10 ก็เป็น 15 นะครับ สรุปใน EP นี้นะครับ ก็จะพูดด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นการกำหนด Statement นะครับ ก็คือลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับ การจบ Statement ก็คือจะจบด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ตัวนี้คือจบ Statement ที่ 1 จบ Statement ที่ 2 Statement ที่ 3 Statement ที่ 4 ส่วนที่ 2 คือเป็นการกำหนด Syntax ลักษณะของ Syntax ก็ดังตัวอย่างนะครับ ดังตัวอย่าง ตัว syntax ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น syntax ในส่วนที่เราเรียกว่าเป็นตัว variable นะครับกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปร A ประกาศตัวแปร B ประกาศตัวแปร C ถัดมาส่วนที่ 2 นะครับ syntax ส่วนที่ 2 เราเรียกว่าเป็น assign value ก็คือกำหนดข้อมูลลงในตัวแปรหรือว่า value นะครับ ถัดมาส่วนที่ 3 เราเรียกว่าเป็น compute value ก็คือทำการประมวลผล โดยผ่านตัว operator ที่เรากำหนดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องตัว operator กันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ